ครับวันนี้เรา Honda G8 มาลองนะครับ คันนี้ก็ เป็นรถเดิมๆนะครับ ก็ ทำการ ปรับแต่งที่กล่องนะฮะ remap แล้วก็ ปรับแต่งในสภาพเดิมคือไม่ทำอะไรเลยนะครับ ผลตอบรับก็คือได้แรงม้าประมาณ 10 กว่าแรงม้านะครับ ได้แรงบิดด้วยนะครับ แล้วก็การขับขี่ดีมากคันเร่งใช้คันเร่งน้อยนะครับคันเร่งตึงกว่าเดิมเยอะนะครับ ขี่แบบว่าใช้งานได้สบายเลยนะครับ นี่นะครับเหยียบเบาๆ ครับรถจะมี feeling ที่ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ คือรถพวกนี้ เดิมๆถ้าเราปรับแต่งที่ถูกต้องอ่ะมันก็ คือ วิ่งได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะ แล้วก็ ไม่สิ้นเปลืองน้ำมันด้วยนะครับคือรถพวกนี้ เวลา รถเดิมๆเนี่ย เวลาทำท่อนะฮะสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเราทำท่อไอเสียเนี่ย ถ้าท่อไอเสียมันผิดรูปแบบไปนะฮะมันจะทำให้รถอ่ะ วิ่งแบบเพี้ยนไปเลยแล้วก็ไม่มีกำลังด้วยบางครั้งแย่กว่าท่อเดิมอีกนะ นะครับเพราะมีผลเยอะนะครับท่อไอเสียแล้วก็ ถ้าทำท่อไอเสียแล้วไฟโชว์เนี่ย คือมันก็จะทำให้ ตัวการประมวลผลการปรับแต่งน้ำมันนะฮะ short term long term เนี่ยมัน ผิดเพี้ยนไปนะฮะ คือในรถเบนซินนะครับ มันจะมีค่าที่เรียกว่า short กับ long นะฮะ short ก็คือขาลงนะฮะ long คือขาขึ้นนะฮะ ถ้าใครเคยเทรดหุ้นจะรู้นะฮะถ้าเล่นขา long ก็คือเล่นขาขึ้นถ้าเล่น short ก็คือเล่นลงนะครับคือ short เนี่ยก็หมายถึงว่า เวลา การปรับแต่งน้ำมันอ่ะสมมุติว่ามันมากไปนะครับมันก็จะ short ลงนะครับ แต่ถ้ามันน้อยมันก็จะ long ก็เป็นดันขึ้นนะครับมันจะมีการปรับแต่งทั้ง short ทั้ง long ตลอดนะครับคือเป็นรูปคลื่นนะฮะคราวนี้ถ้า ตัว O2 มันผิดเพี้ยนไปแล้วเนี่ย คือมันตรวจจับไม่ได้หรือตรวจจับแล้วแบบ มีค่าที่ผิดไปมากเนี่ยถ้าไฟมันเด้งนะครับในบางครั้ง การทำงานระบบพวกนี้มันจะ ประสิทธิภาพจะลดลงแล้วก็ถ้าการปิดโค้ดนะครับช่วยได้ไหมช่วยได้นะ แต่ช่วยได้แค่ไฟอ่ะอาจจะเหมือนว่า ไฟมันไม่ติดขึ้นมา คือไฟโชว์ที่ว่าโชว์รูป เครื่องยนต์มันโชว์ว่าท่อไอเสีย ขึ้นรหัสท่อไอเสียนะครับ oxygen sensor แต่ถ้าเราไปปิดมันเนี่ย คือยกเลิกมันยกเลิกได้แต่ถ้าเรามาดูกันจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่มีผล มันไม่มีการประมวลผลจากไอตัวนี้นะครับ มาประมวลผลเนี่ยมันจะใช้อะไรประมวลผลซึ่งผมว่ามัน มันเป็นการแก้ปัญหาซึ่งแบบ มันปลายเหตุนะ คือการแก้ที่ถูกต้องเนี่ยคือ ควรแก้ที่ O2 แหละนะครับควรแก้ให้มันกลับมาใช้ได้นะครับถ้ากรณี O2 มันขึ้นเงี้ย ควรจะหามาใส่หรือจะเปลี่ยนหาสาเหตุที่มันถูกต้อง แต่ถ้าการปิดระบบเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบ คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าถ้าไอ้ค่า short term long term มันหายเนี่ยมันจะกินน้ำมันนะครับ สมมุติว่ามัน ถ้ามันน้ำมันส่วนผสมมันหนาเนี่ย มันก็จะไม่มีช็อตกลับลงมานะฮะนึกออกไหมฮะมันก็จะหนาตลอดนะครับถ้าเราไปเพราะสมองมันไม่รู้จะไปจับจากตรงไหนว่า น้ำมันหนาบาง เพราะมันจับจากไอ O2 ตัวเดียวนะครับมันก็เลยทำให้ คือกินน้ำมันนะครับ เพราะนั้นรถที่ oxygen sensor เสียเนี่ย นะครับ มันจะกินน้ำมันอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอมันหนาแล้วมันไม่ปรับมาบางนะครับ ค่าตัวไอ้นี้ค่าตัวนี้มันผิดเพี้ยนไปนะครับ แต่ถ้าเวลาบางในขณะเดียวกันเวลาบางมันไม่กลับขึ้นไปให้หนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะซ่อมบำรุงให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ การปิดโค้ดช่วยได้นะครับ ช่วยได้แค่ เหมือนกับ ยกเลิกระบบก็จริง ผมมองว่ายกเลิกระบบไปได้ ไฟไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นจริง แต่ถ้า O2 มันทำงานไม่ได้อ่ะ มันก็ปรับแก้อะไรไม่ได้นึกออกไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าผมว่าบางตัวเนี่ย ไม่ควรจะ ไปแก้มันนะครับ บางตัวก็ควรจะปิดมัน เราต้องใช้เหมือนกับว่าดูเหตุผลของมันนะฮะว่าอะไรควรปิดอะไรไม่ควรปิดนะครับประมาณนี้ วิ่งแบบว่าคันนี้ ใช้คันเร่งเบาๆเลยนะครับ เดินดีมากนะครับ เดินดีมากนะครับ เหยียบคันเร่งเบาๆเดินดีมาก อันนี้เป็นรถเดิมนะครับรถเดิมเมื่อกี้ก็มี Fortuner อยู่คันหนึ่ง ก็ไม่ได้เอามาลงอันนั้น ลงหลายอันแล้วก็เลยเปลี่ยนมั่ง Fortuner 2.7 นะฮะ remap เหมือนกันใช้แก๊สนะครับ ก็อันนี้คือ เป็น รถเดิมๆเนี่ยถามว่าทำได้ทุกคันไหมทำได้ทุกคันนะครับ ที่ร้านก็ทำทุกรุ่นนะครับ แต่ เขาเรียกว่าถ้าเดิมๆเนี่ย ถ้าปัจจัยพื้นฐานรถมันดีเนี่ย มันปรับมันก็จะรู้สึกดียิ่งขึ้นนะครับ อย่างคันนี้รถถือว่าสมบูรณ์นะถือว่าสมบูรณ์มาก คือขับขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้ดูที่แรงม้าไม่ดูที่อะไร ฟังจากเสียงเบิ้ลเครื่องเนี่ยก็รู้แล้ว แล้วก็พอเรากดคันเร่งลงไปที่เกียร์3เนี่ยนะครับ ก็รู้แล้วว่าเครื่องคันนี้มันสมบูรณ์ปกตินะครับ เพราะนั้นเวลาปรับแต่งเนี่ยจะค่อนข้างปรับแต่งง่ายนะครับ คันนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ ต้องบอกเลยว่าใช้เวลาไม่นาน คันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะ แต่ถ้ารถคันไหนไม่สมบูรณ์มันก็จะใช้เวลาปรับนานนิดนึงนะครับ รอบเดินบงเดินเบาอย่างปกตินะครับ เดินเบาเป็นรถ standard นะครับ เบาะนี้มันรู้สึกแปลกๆ Honda ผมเคยใช้อยู่นะ G9 นะครับ เคยใช้อยู่ G9 G9 ก็เป็นรถที่ขับดีนะคันนี้ก็ G8 ก็ ขับดีนะครับ รถเก่งนี่ Honda ก็ รูปทรงดีไซน์เครื่องยนต์อะไรทุกอย่างเขา เรียกว่าไม่ตกยุคเลยนะ การ ดีไซน์เครื่องยนต์ก็คือ <coughs> ผมว่ามันระบบมันวางเป็นสัดส่วนดีนะฮะ ครับช่วงใช้งานช่วงอะไรคันเร่งนี่แบบว่าคนละเรื่องอ่ะถ้าปรับไปแล้วนะครับ คันเร่งเบาเลยนะครับ เหยียบเบาๆก็ รถเดินและไม่ต้องไป ขยี้อะไรมากนะครับ เหยียบคันเร่งแค่ประมาณเนี้ยเหยียบคันนี้เหยียบเมื่อกี้ก็ประมาณ 20% นะฮะ รถเดินแล้วนะครับ ขับใช้ได้เลยนะฮะ คันนี้ทำท่อมาแน่นอนเสียงท่อมีดังนิดๆนะครับแต่ว่าน่าจะมีหม้อพักกลางนะ น่าจะมีหม้อพักกลาง อยู่นะครับ กำลังไม่ด้อยนะครับแต่ถ้าทำท่อแล้วหม้อพักกลางหายเกียร์ออโต้เนี่ยไปเลยนะฮะไปเลยคือ กำลังหายเลยไม่มีแรงเลยนะครับ หม้อพักนี่สำคัญมากนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นตัวเก็บ แรงดันไอเสียไว้นะครับเก็บแรงดันไอเสียไว้แล้วก็ ช่วยส่วนหนึ่งก็คือผลักดันนะครับ ไอตัวแก๊สไอเสียเนี่ยก่อนตอนที่มันจะลงมาเนี่ยที่จะออกจากห้องเผาไหม้เครื่องยนต์นะถ้าแรงดันตรงเนี้ย หายไปมันไม่ใช่แค่นั้นน้ำมันบางส่วนจะถูกดูดมาด้วยนะฮะ ถูกดูดในจังหวะ overlap ที่มันฉีดน้ำมันนะฮะบางส่วนจะถูกดูดมาแล้วปล่อยทิ้งออกไปเลยนะครับโดยที่ว่ายังไม่มีการเผาไหม้เลยนะฮะมันก็เลยทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันนะครับเวลาทำท่อนะครับ สังเกตง่ายๆเลย รถเดิมๆไปทำท่อดังลองดูได้ ตัดหม้อพักปลายออกให้แป๊ดแป๊ดนะฮะเอาหม้อพักกลางออกรถกินน้ำมันทันทีทั้งที่ เราไม่ได้ไปปรับแต่งเพิ่มด้วยทำไมมันกินน้ำมัน ตรงนี้ก็มีคนสงสัยแน่นอนนะฮะ ทำไมไม่ได้ไปจูนด้วยนะครับแต่ทำไมมันกินน้ำมันได้ เพราะว่าส่วนหนึ่ง ไอตัวน้ำมันเนี่ย คื เวลาจังหวะฉีดเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับว่า พอเวลาช่วงจังหวะคายเนี่ย overlap นะ overlap แล้วจะฉีดเข้านะฮะบางทีเนี่ย คือตรงนั้นเนี่ยถ้ามีแรงดันไอเสียไว้นะครับ มันจะเป็นการ ผลักดันไอตัว ID นะครับ ไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้ามันโล่งนะครับ แล้วมันออกไอเสียมันออกหมดเลยนะฮะแล้วมันจะ มีบางส่วนมันจะดึงเหมือนกับ ID ออกไปด้วยนะครับ มันทำให้เหมือนกับว่า น้ำมันส่วนนั้นน่ะ มันหายไปนะครับ มันหายไปโดยที่ว่ายังไม่เผาไหม้นะครับ เพราะการฉีดเนี่ยมันจะฉีดช่วง overlap นะฮะแล้วก็ช่วงดูดนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันไหลออกมานะครับ มันก็เลยเป็นผลให้รถกินน้ำมันนะครับ ทั้งที่เรายังไม่จูนด้วยซ้ำแล้วก็อย่างหนึ่ง Oxygen senser เนี่ยนะครับ มันอ่านว่ายังไงอ่ะก็คืออย่างนั้นเลยนะครับ สมมุติว่ามันอ่านว่าการเผาไหม้ บางนะครับ มันก็พยายามเติมน้ำมัน นะเพราะมันมีค่า short term long term แล้ว มันก็พยายามเติมน้ำมันนะครับ พอเวลาเราไปตัดท่อเนี่ยทำท่อดังปุ๊บเซ็นเซอร์ไอเสียทุกอย่างมันอ่านเพี้ยนหมดเลยนะ ถ้ามันอ่านได้บางเนี่ยปุ๊บมันเติมน้ำมันทันทีเลยนะครับ มันก็กินน้ำมันทันทีเลยนะฮะอันนี้เป็นเหตุผลง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับที่ คันนี้ท่อดังนะแต่ดังแบบ ดังเสียงแต่รถอะวิ่ง ดังมันมีเสียงแต่รถวิ่งด้วย แต่บางคันถ้าท่อมันดังเนี่ยรถมันไม่เดินก็มีนะครับ คันนี้ดังแบบเขาเรียกว่า สมเหตุสมผลนะฮะคือเขาทำท่อได้ เขาเรียกว่าไม่หนีจากเกณฑ์ที่ว่ามันถูกต้องนะฮะ คือท่อดังเนี่ย แต่ถ้า ดังบางคันเนี่ยมันไม่ไปนะนะฮะคือต้องเวลาทำท่อเนี่ยผมว่ามันสำคัญมากนะครับ นี่นะครับ เปิดดูมองไม่เห็น เสียง ท่อก็จะเร้าใจหน่อยนะแต่ว่า ไม่กินน้ำมันนะครับ อันนี้เพราะว่าทำมาไม่ เขาเรียกว่าพอดีนะครับ เนี่ยรถถ้าท่อมันดังแล้วพอดีมันจะเดินเห็นไหมผมเหยียบคันเร่งนิดเดียวมันเดินมาแล้ว103แล้วนะฮะเหยียบคันเร่งหน่อยเดียว แล้วช่วงต่อช่วงอะไรเนี่ย รถจะไม่ตกเห็นไหมฮะมัน เตอ รถถ้าช่วงต่อแล้วมันตกอย่างเงี้ยคือกินน้ำมันแน่นอนนะครับ ลองดูใหม่นะครับ ช่วงต่อมันจะต้องไม่ตกเยอะนะฮะจะต้องไม่ตกเยอะท่อไอเสียเนี่ยสำคัญนะครับ การปรับจูนก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเกียร์ D นะครับ เราก็ออกมานะครับ ออกเกียร์2นะครับเมื่อกี้ คือเราวิ่งเนี่ย เราไม่ได้เหยียบเยอะแต่ว่ารถอ่ะ ถ้ามันเดินอ่ะ มันจะเดินเอง เนี่ยไหมฮะ ต่อแล้วมันก็ต้องแบบเสียงมันไม่แบบพึบลงมาเยอะนะฮะ เหยียบคันเร่งนิดเดียว เป็นไงครับ นะต่อปุ๊บวัดรอบลงมาหน่อยความเร็วเดินตึ๊บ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 ความเร็วเดินอย่างเดียวเลยนะฮะ speed ดันขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้คือท่อได้สูตรด้วยนะครับ แล้วก็เราปรับแต่ง ถ้ามันต้องมันก็รถมันก็จะเดินแบบ คือรถเดิมเนี่ยมันสามารถวิ่งดีได้ ต้องบอกงี้ก่อน รถเดิมทุกคันสามารถวิ่งดีได้อยู่ที่1องค์ประกอบเลยเบนซินถ้าท่อต้องนะครับ ไม่ได้โล่งเกินไปนะครับ ถ้าออโต้ต้องมีพักกลางอย่างน้อย1ใบนะครับ manual ปลายอันเดียวอาจจะทำได้ เพราะว่าเกียร์ออโต้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีท่อที่มีเก็บแรงดันได้สูงกว่าเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual เนี่ยจะบางครั้งท่อใบเดียวอาจจะวิ่งได้ แต่บางครั้งอาจจะไม่ดี ก็จะต้องใส่พักกลางด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันตัวสูตรพวกนี้นะฮะ แต่ก่อนผมทำผลิตเองเลยดีกว่า ต้องบอกว่าผลิตนะฮะ แต่ก่อนที่บ้านเนี่ยผลิตตัวท่อไอเสียเองนะครับ คือเป็นคนปั๊มฝาปั๊มอะไรเองนะฮะ คือท่อไอเสียเนี่ยนะฮะ ในสมัยก่อนเนี่ยที่บ้านผลิตเนี่ยมันจะเป็นใช้เครื่องม้วนนะครับ คือซื้อเหล็กมาไปเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็ม้วนก่อนใช้เครื่องม้วนเหมือนเครื่องกิ้งปลาหมึกนะฮะ ไอ้ที่ปลาหมึกย่างนะฮะ มันจะม้วนทำให้เหล็กกลมเสร็จปุ๊บ เราใช้หัวแก๊สเนี่ยนะฮะ แก๊สอะซิทิลีนแบบเป็นก้อนที่โยนเข้าไปแล้วใส่น้ำนะฮะไล่นะฮะ คือไล่น้ำเหล็ก ไล่น้ำเหล็กจะไม่มีการพับขอบนะฮะ ไล่น้ำเหล็กเสร็จปุ๊บ คราวนี้มันจะเป็นกระบอกกลมๆ เราก็จะทำการปั๊มฝานะครับ ปั๊มฝามีเครื่องปั๊มนะครับ มีเครื่องปั๊ม แต่ในสมัยก่อนเครื่องมือมันไม่ได้ทันสมัยขนาดนี้นะฮะ ก็จะใช้บางครั้งก็จะใช้เป็นเหมือนกับเหล็กแม่แบบ แล้วก็ใช้ค้อนเคาะเอานะครับ เป็นฝา พอฝาเสร็จปุ๊บ ถ้าจะเอาท่อพักเยื้อง เราก็จะทำการเจาะรูของฝาเนี่ย ฝากลมๆ เราจะเจาะรูเยื้องนะครับ เจาะรูเยื้อง เยื้องซ้ายกับเยื้องขวา เพื่อที่จะให้แป๊บตัวเนี้ยมันพุ่งออกไปเยื้องกันนะฮะ แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็จะมีไส้กลาง ไส้กลางก็จะใช้เป็นฝากลมๆอัดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเจาะรูใช้เจาะแบบเขาเรียกว่าเจาะเมนวลเลยนะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บ ไม่แค่นั้นนะฮะ เจาะรูเมนวลเสร็จปุ๊บ คราวนี้ก็ตำยายแก้ว ไอ้ขั้นตอนตำยายแก้วนี่บอกเลยว่าแม่งทรมานมาก เพราะว่ายาย